ขึ้นศาลนะครับ คดีมรดกนะครับศาลจะถามว่าอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับศาลก็จะให้เราสาบานตนนะครับ หลังจากนั้นนะครับศาลก็จะถามเกี่ยวกับชื่อนามสกุลนะครับ อายุอาชีพที่อยู่นะครับ ทีนี้ ก็จะเป็นทนายถามนะครับ ก็จะถามหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับเจ้ามรดกนะครับ มาจากการมรดกของใครนะครับ มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องเป็นอะไรกัน เป็นบุตรเป็นภรรยานะครับ จดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ มีทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกกี่คน ก็จะไล่ตั้งแต่บิดามารดานะครับ ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะครับ มีลูกด้วยกันไหม นะครับ ถ้าไม่มีก็ ทายาทลำดับถัดไปนะครับ อันดับที่2ก็จะถามเกี่ยวกับว่า เจ้ามรดกนะครับ ถึงแก่ความตายเมื่อไหร่นะครับ ตายที่ไหน มีก่อนตายมีภูมิลำเนาอยู่ที่ใดนะครับ หลังจากนั้น อันดับที่3ที่จะถามก็เกี่ยวกับทรัพย์มรดกนะครับ ว่าก่อนตายเจ้ามรดกมีทรัพย์มรดกเป็นอะไรบ้าง เป็นที่ดินกี่แปลงนะครับ เป็นรถเป็น บัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็ถัดมา ลำดับที่4ก็จะถามเกี่ยวกับว่าผู้ตายได้ทำพินัยกรรมไว้หรือเปล่านะครับ ได้แต่งตั้งใครเป็นผู้จัดการมรดกไว้ไหม นะครับ ลำดับที่ 1 2 3 4ลำดับที่5ก็จะถามเหตุขัดข้องนะครับ ที่มาร้องจัดการมรดกนะครับ อย่างเช่นที่ดินก็ไปติดต่อที่ดินเพื่อโอนทรัพย์มรดกให้พี่น้อง ให้ทายาทแล้วนะครับ เจ้าพนักงานไม่ทำให้นะครับ หรือว่าไปติดต่อธนาคาร เพื่อรับเงินนะครับ ธนาคารก็จะให้มาจัดการมรดกนะครับ ถึงจะดำเนินการโอนที่ดินหรือว่า ถอนเงินให้ได้นะครับ แล้วก็ มายื่นคำร้องก็ญาติพี่น้องให้ความยินยอมนะครับ มีหนังสือ ให้ความยินยอมมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมเอกสารประกอบอย่างเช่น ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับ สุดท้ายก็จะถามเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้จัดการมรดกนะครับ ว่ามีคุณสมบัติต้องห้ามตามกฎหมายหรือเปล่านะครับ ง่ายๆก็ อายุบรรลุนิติภาวะนะครับ ไม่เป็นบุคคล วิกลจริตไม่เป็นบุคคลที่ศาลสั่งให้เป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถ แล้วก็ ไม่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับ ก็ถามง่ายๆประมาณนี้นะครับ ใช้ระยะเวลาในการไต่สวนนะครับ ออนไลน์ก็ได้นะครับ ประมาณไม่เกิน 5 นาทีก็เสร็จนะครับ หลังจากนั้น ก็จบนะครับ แล้วก็รอคำสั่งนะครับ แล้วแต่ศาลนะครับ หลังจากได้คำสั่งนะครับ ก็ไปติดต่อที่ดินได้นะครับ โอนได้เลยนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ดิน แต่ถ้าเป็นบัญชีธนาคารนะครับ ธนาคารหรือว่าไฟแนนซ์เขาจะให้รอหนังสือคดีถึงที่สุดนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาในการรอหนังสือ คดีถึงที่สุดอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ สุดท้ายมีประโยชน์กดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ